ไฟฟ้าพลังขี้หมูเกิดขึ้นพร้อมๆกับสิ่งแวดล้อมที่ดี อาศัยเพียงองค์ความรู้และความตั้งใจจริงที่จะลงมือทำ
ไม่น่าเชื่อว่าแถวแถวนี้จะมีฟาร์มหมูแห่งใหญ่มหึมาตั้งอยู่แม่ก็เล่นแฝงตัวอยู่ท่ามกลางสวนไผ่สวนกล้วยสูดเท่าไหร่กลิ่นก็ไม่เป็นที่ปรากฏต้องขอบุกเข้าไปชมหน่อยสิว่าที่ฟาร์มพรประเสริฐแห่งนี้เขามีวิธีจัดการอย่างไร
ครับจุดนี้ก็เป็นจุดบ่อไบโอแก๊ส ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าถามว่าตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างก็หนึ่งเป็นบ่อที่ กรองกากได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาขี้หมูไปใช้ได้เลยถ้าถามว่า ประหยัดรายได้มากน้อยแค่ไหน ประหยัดได้สักหลายแสนบาทนะ คือจริงๆแล้วเรื่องการขายเนี่ยกับการไฟฟ้าเนี่ยมันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกเราได้ส่วนต่าง50 ตังค์แค่นั้นเองนะแต่ในส่วนที่เราได้มาก็คือได้จัดการในเรื่องระบบของฟาร์ม ทีนี้ในเรื่องระบบของฟาร์มเราเป็นฟาร์มปิดนะฮะเพราะว่าที่เราทำฟาร์มปิดขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน อย่างน้อยๆเราเสียค่าพลังงานเนี่ยเดือนหนึ่งสัก 2-3 แสน 4 แสนก็แล้วแต่แต่ถ้าเราสามารถประหยัดมันได้สักครึ่งหนึ่งผมว่าก็ยังดี
นอกจากประหยัดค่าไฟไปได้ครึ่งครึ่งน้ำเสียที่เกิดจากการเลี้ยงหมูยังถูกนำไปใช้กับพื้นที่เกษตรที่อยู่บริเวณโดยรอบจะบอกว่าทั้งหมดนี้ก็เกิดจากประสบการณ์และการแสวงหาความรู้ในการบำบัดน้ำเสียโดยใช้ต้นไม้นั่นเอง ซึ่งคุณอภิศักดิ์อังคสิทธิ์เจ้าของฟาร์มเรียกว่าแนวคิดประปาต้นไม้ครับผม
อย่างโดยทั่วไปเนี่ยเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะทำฟาร์มหมูเนี่ยเขามักจะทำบ่อบำบัดน้ำเสีย นะครับแล้วก็ทำในเครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยแต่ตัวผมเองผมใช้เรื่องบ่ออย่างเดียวแต่เป็นบ่อที่กว้างมาก แล้วก็ไอ้บ่อใหญ่ที่ผมมีอยู่ที่พักน้ำเสียตัวเนี้ย ผมก็ทำเป็นประปาต้นไม้เพื่อที่จะดูดขึ้นไป นะครับส่งให้ ต้นไม้ที่อยู่ด้านบนเนี่ยระยะทางของการเดินของประปาเนี่ย2 กิโลเมตรนะพืชของเรามันจะสดใสอยู่ตลอดเวลา ก็กล้วยมันกล้วยๆนะฮะเราอยู่ในสังคมนะบางทีเราต้องดูแลต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นก็ด้วย การพัฒนาการเกษตรเนี่ยเราไม่ควรที่จะปล่อยให้ที่ดินเนี่ย มันว่างเปล่าอยู่ ทั้งที่มันมีประโยชน์มากและโดยเฉพาะผมทำฟาร์มหมูเนี่ยในส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำเสียเนี่ยก็จะได้เอาน้ำเสียนี่มาบำบัด และตรงกันข้ามกลับจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
รู้แล้วล่ะครับว่าทำไมฟาร์มแห่งนี้ถึงไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ของหมู ก็เพราะต้นไม้มากมายเหล่านี้เองที่เป็นตัวดูดซับกลิ่นแหม่ คุ้มค่ากับการมาเยือนฟาร์มหมูมาตรฐานระดับประเทศที่ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์จริงๆ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด